สมรรถนะระดับท็อปนะครับ ออปชันให้มาเต็มมาก คันนี้ LCI แล้วด้วย ไม่ว่าจะเป็นมือ 1 หรือมือ 2 เนี่ย เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมในตลาดมาก กับคันนี้เลยครับ BMW 530e G30 LCI M Sport ปี 2021 ครับ คันนี้ไม่ถึง 100,000 นะครับ มาอยู่ที่ 88,000 กิโลเมตรครับ แล้วก็warranty BSI ตรวจเช็คมาให้แล้วนะครับ หมดถึงปี 2027 เลยครับ เดือน 2 ออปชันคันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเรามาเจาะกันดีกว่า เริ่มจากคำว่า LCI ก่อนนะ ตัวนี้พอ LCI มาแล้วจะได้ไฟหน้าตัวใหม่นะครับ ไฟท้ายตัวใหม่ ซึ่งถ้ามองจากภายนอกเนี่ยแตกต่างจากรุ่นก่อน LCI แบบสิ้นเชิงเลยนะ ในเรื่องของไฟเนี่ยยิ่งไฟท้ายนะครับ พอขับตามเนี่ยเส้น LED เขาใหญ่โดดเด่นมากๆ ในด้านหน้าเนี่ยจะได้ชุดแต่ง M Sport มาให้รอบคันนะครับ รวมไปถึงเซ็นเซอร์รอบคัน ตัวนี้ได้กล้องถอยหลังมาแล้ว แล้วก็กระจังหน้านะครับได้เป็นแบบ kidney grille เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ต่อมาคือเรื่องเครื่องยนต์นะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบรถ plug-in คันนี้ตอบโจทย์มากๆเพราะจะได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.0 ลิตรนะครับ 190 แรงม้า ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องยนต์ที่ดูแลง่ายนะครับและประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ 10 กลางๆ ถึง 10 ปลายๆกิโลเมตรต่อลิตรคันนี้วิ่งได้แน่นอนนะครับ สภาพห้องเครื่องเนี่ยสวยสะอาดนะครับน็อตไม่ขยับเลย แล้วก็ตัวเนี้ยสีภายนอกนะครับพร้อมใช้งานไม่ต้องไปเก็บงาน ไม่ต้องไปทำสีอะไรเพิ่มเติมเลยครับ มาดูที่ล้อกันบ้างครับ ตัวนี้เป็นล้อลาย M Sport นะครับแล้วก็จับคู่มากับยางตัว Primacy ด้วยนะได้ของ Michelin นะครับตัวยางเป็นยางปี 2024 นะครับสภาพดอกยางเนี่ยถือว่ายังใหม่มาก ในส่วนของตัว Comfort Access ครับการจับมือเพื่อปลดล็อกนะครับมีมาให้ทั้ง 4 บานประตูนะเราจับที่บานไหนก็สามารถปลดล็อกได้เพียงแค่กุญแจอยู่ใกล้ๆกับตัวรถนั่นเองครับมาดูกันที่สภาพภายในบ้างครับ ตัวนี้จะเป็นโทนสีน้ำตาลแบบนี้เลย แล้วก็ภายในอ่ะพอเป็น M Sport นะครับ จะได้ตัวพวงมาลัยที่เป็นหุ้มด้วยหนังพรีเมียมนะครับ แล้วก็ที่พวงมาลัยเนี่ยเขาจะมี cruise control speed limit มาให้ Paddle Shift ก็มีมาให้แล้ว ตัวนี้เป็นรุ่น LCI นะครับ สิ่งที่แตกต่างจากก่อน LCI เลยคือนี่ตัวหน้าจอ center ขนาดใหญ่นะครับ ใหญ่ขึ้นเยอะพอสมควรเลย ที่หน้าจอยังคงรองรับการ touch screen นะครับ รวมไปถึงระบบอย่าง Gesture Control อย่างนี้นะครับ การเพิ่มเสียง ที่ปลายนิ้วอ่ะยังคงทำได้เหมือนเดิม สั่งการ 2 นิ้วได้นะครับ รวมไปถึงการทำมือแบบนี้ ทุกนิ้วที่ผมทำเนี่ยสามารถตั้งค่าตามการใช้งานที่เราอยากได้ได้เลยนะ ยกตัวอย่างเช่น ผมใช้ 2 นิ้วเพื่อหยุดเพลงใช่ไหมก็สามารถตั้งได้ หรือจะเป็น 2 นิ้วเพื่อเปลี่ยนเพลง เพื่อรับสายเพื่อทำอะไรต่างๆ เกี่ยวกับหน้าจอตัวนี้ครับสามารถเซตได้หมดเลย แล้วก็ตัวจอเนี่ยรองรับ Apple CarPlay Android Auto เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตัวพวงมาลัยเนี่ยปรับไฟฟ้าได้ 4 ทิศทางนะครับ แล้วก็อยากให้ดูสภาพของคันนี้นิดนึงสำหรับภายในเลขไมล์ 80,000 กิโลเมตร แต่ต้องบอกเลยนะว่าสภาพภายในเนี่ยสมบูรณ์มากๆ ดูที่ตัวเบาะได้เลยนะครับ ไร้ตำหนิหนักนะครับ ปีกแข็งมาก สภาพเอาง่ายๆว่าผมตีให้ประมาณ 90-95%เลย และอยากจะเล่าให้ฟังนิดนึง ผมเคยมีโอกาสได้ขับซีรีส์5เนี่ยไปส่งรถที่ต่างจังหวัดด้วยนะ จะบอกว่า feeling ของการขับขี่ซีรีส์5เนี่ยยิ่งถ้าเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ เป็นรถที่ขับสบายมากๆ นั่งสบายไม่เมื่อยเลย แล้วก็ออปชันฟังก์ชันอ่ะเขาให้มาเยอะ ตอบโจทย์กับการขับทางไกลได้ดีมากๆเลยครับ และคันนี้ยังมาพร้อมกับไฟ Ambient Light มาให้ รอบคันของห้องโดยสารเลย แล้วก็เครื่องเสียงอย่าง Harman Kardon ที่จะใส่มาแค่ในรุ่น M Sport เท่านั้นนะครับ แล้วตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวเบาะทรงสปอร์ตแบบนี้ที่สามารถ Memory Seat ได้ทั้งหมด 2 ตำแหน่งนะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วย แล้วก็พวกม่านไฟฟ้าด้านหลังนะครับ สามารถเปิดปิดได้จากเนี่ยตัวสวิตช์ด้านขวามือของผู้ขับขี่ตรงนี้ได้เลยครับ เรามาดูที่นั่งด้านหลังกันบ้างครับ ที่ผมเคยบอกว่าผมเคยขับรถคันนี้ไปส่งที่ต่างจังหวัดนะ ผมไม่ได้ไปคนเดียวด้วย ผมมีคนนั่งหลัง แล้วก็ต้องบอกว่าความสบายอ่ะมันมาถึงด้านหลังจริงๆนะ ให้สังเกตจากท่านั่งผมนะครับ จะสัมผัสได้เลยว่ามันนั่งสบายมากๆ แล้วก็ด้านหลังอ่ะมีม่านกันความเป็นส่วนตัวแบบนี้ได้อีก แล้วก็แอร์ต่อหลังมีมาให้แล้ว รูชาร์จ Type C มีมาให้ 2 รูด้านหลังนะครับ รวมไปถึงเนี่ยตัวจุดบุหรี่ก็มีมาให้ครับ แล้วก็ยังสามารถดึงมาวางแขนนะเวลานั่งทางไกลสบายมากนะแบบนี้ วางแก้วน้ำได้อีก 2 แก้ว แล้วก็สภาพด้านหลังนะครับ ข้างหน้านี่ว่าใหม่แล้ว ข้างหลังนี่เหมือนไม่เคยมีใครมานั่งเลย สภาพเบาะเต่งตึงมากๆกับซีรีส์5คันนี้ครับ เดี๋ยวก่อนไปดูด้านท้ายนะครับ ตัวประตูตัวนี้จะได้เป็นแบบ soft close ด้วยนะครับ แปะไปเบาๆ ประตูจะดูดนั่นเองนะครับทำได้ทั้งหมด 4 บานเลย และด้านท้ายอย่างที่ผมแจ้ง คันนี้พอ LCI แล้วคุณดูไฟได้เลยนะ มันจะเป็น LED ที่ใหญ่มากและยิ่งถ้าขับตอนกลางคืนนะครับ มันคมชัดแบบชัดเยอะมากนะ ตัวนี้ด้านหลังก็จะมีชุดแต่งที่เป็น M Sport น่าจะมีหางท้ายแบบ diffuser แบบนี้ปลายท่อคู่นะครับผมรวมไปถึงฝาท้ายเนี่ยเขารองรับการ kick sensor เตะท้ายเปิดนะครับทำได้แล้วก็เปิดที่มือจับได้ เปิดที่ภายในได้ เปิดที่รีโมทได้นะครับ การเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ ถือว่าใหญ่มากๆ ถ้าเทียบกับซีรีส์3นะตัวนี้ใหญ่กว่าเยอะเลย จุของได้เยอะนะครับ ถุงก๊อฟใส่สบายมาก ผมว่าถ้าดูจากเนี่ยสองถุงก็ได้สบายนะ ก็ด้านข้างเนี่ยก็ยังมีพวกรูหลุมต่างๆเนี่ยเก็บของได้เพิ่มอีก ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะใช้ได้หลากหลายการใช้งานมากๆครับ และสำหรับ 520D M Sport คันนี้นะครับ Match Car เราขายอยู่แค่ 1,730,000 บาทนะครับ กับเลขไมล์ 88,000 กิโลเมตร คันนี้ประวัติดีนะครับ สามารถฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนแค่ประมาณ 28,000 29,000 ก็เป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยนะครับสำหรับการจัดไฟแนนซ์นะครับ ถ้าพี่ๆที่มีบัตรเครดิตอยู่นะ ใช้งานมาเกิน 1 ปี จะบอกว่าสามารถกดแอปพลิเคชันขอสินเชื่อ แล้วก็รอผลอนุมัติได้ภายใน 1-2 ชั่วโมง ขับรถกลับบ้านได้เหมือนซื้อสดเลยนะครับผมรวมไปถึงการซื้อสดเนี่ยของเราซื้อสดไม่มี VAT นะครับจ่ายตามราคาที่ผมแจ้งนะครับ ขับกลับได้เลย รอโอนรออะไรได้เลย หรือจะไปโอนด้วยกันที่ขนส่งก็สามารถนัดหมายกันได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ถ้าสนใจแต่มีรถเทิร์นสามารถส่งรถเทิร์นมาประเมินราคาเบื้องต้นกับเราในช่องทางไอต่อที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สามารถ add ไลน์มาก็ได้ส่งรูปมาประเมินราคาก่อน เดี๋ยวเราแจ้งราคาให้นะครับ รวมไปถึงถ้าอยากเห็นรถจริงอย่างคันนี้นะครับ ก็มาได้ที่ Match Car อยู่ถนนกาญจนาภิเษกตลิ่งชันบางแคนะครับ search ที่ Google Map ง่ายๆเลยว่า Match Car นะครับขึ้นแน่นอน เรามี 2 สาขาจริงๆก่อนจะเข้ามานัดหมายก่อนดีกว่านะครับ จะได้ไปถูกสาขาเลยแต่จริงๆ2สาขาเราอยู่ใกล้ๆกันแหละ ยังไงฝาก 520D คันนี้ไว้ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Match Car ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมกัปตันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ